คุยง่าย จ่ายจริง ซ่อมทันใจ เมืองไทยประกันภัย
ชีเน่ออยฟรีตบทีเดียวอยู่ confirm
เอาละครับกลับมาช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ จะบอกว่านี่น้องๆ เอ เอฟ ช่วงเข้าโฆษณาเนี่ยเจ๋งมากเลย สามารถร้องเพลงเช้าดูวูดดี้ได้ด้วยหนึ่งสองสามไป
เช้าดูเช้าดู
ท่าของเราท่าเรา
เช้าดูเช้าดู
เย้ มาขายของหน่อยขายของหน่อยมีใครบ้าง
ขายของอ่ะอ่ะรู้จักก่อนเลย
เมื่อกี้ช่วงโฆษณาเราได้คัดมาสักคนสองคนนะฮะน้องชื่อ
เหวยเหวยค่ะ
เหวยเหวยนะฮะสักท่อนหนึ่งสิครับเหวยเหวย
อ่ะ
เหวยเหวยนี่คือเสียงรับสายนะอ่าเชิญฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
Give us the strength to make it through. Help us find love, 'cause love is over too. And it looks like so much is going wrong on this road. We want.
เย้ มีเวลาให้อีกสักคนหนึ่งอีกสักคนหนึ่งชื่ออะไรครับ แพรวนะครับแพรวจะแนวไหนเอ่ย
ลูกทุ่งลูกทุ่งคนนี้ก็ลูกทุ่ง
หนึ่งสองสาม
จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี เอ่ยถ้อยคำนี้ ต่อหน้าแม่พ่อวันจาก
โอเค ต้องขอบอกว่านอกจากน้อง ๆ ที่มีคุณภาพ ยี่สิบสี่ คนนี้แล้วนะฮะ ใน เอ เอส Season ที่ แปด ผมต้องขอบอกเลย น้องๆ ต้องเห็นด้วยกับพี่แน่นอนว่าไฮไลท์ปีนี้คือทาทายังเห็นไหม แน่นอนทาทาเป็นกรรมการครั้งแรกของ Academy Fantasia มันจะต้องดุดเด็ดเผ็ดมันและฮาแน่ ๆ นะครับ
แล้วเป็นต่อ ตอนนี้เป็นต่อนะคะเดี๋ยวเป็นต่อ
อ่า อ่า อ่า
เป็นต่อเป็น commentator ต่อ
และที่สำคัญที่สุดเลยระหว่างแข่งๆอยู่อาจจะหายไปเพราะต้องเข้าโรงพยาบาลทุกอาทิตย์ไงฮะ ระวังเรื่องโรคด้วยระวังเรื่องโรคด้วยนะครับอย่าลืมติดตามชมคอนเสิร์ตครั้งแรกเลยในวันเสาร์ที่
ไม่เข้าแล้ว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 
สอง กรกฎาคมนี้ทาง Modern ไนน์ ที วี ตอน สามทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆทั้ง ยี่สิบสี่ คนที่เข้ารอบด้วยนะครับ ขอบคุณอมิตาทาทายัง พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่ แปดโมงเช้าสดตรงทาง Modern ไนน์ ที วี วันนี้เราทุกคนลาไปก่อนจากสตูดิโอ Woody World ใจกลาง อาร์ ซี เอ มีความสุขกันมาก ๆ นะครับ แล้วก็จะจะฝากอะไรหน่อยไหม
อย่าลืมดู เอ เอฟ นะคะ และเชียร์ลูกๆทั้ง ยี่สิบสี่ คนของเรา
สวัสดีครับ